เคลื่อนที่นะครับแบ่งออกได้เป็นกี่ช่วงก็แล้วแต่นะครับ จุดสำคัญก็คือตรงนี้ครับรอยต่อระหว่างช่วงความเร็วปลายของช่วงก่อนหน้านั้นจะเป็นความเร็วต้นของช่วงถัดไป ตัวอย่าง สองจุดแปด ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ หนึ่ง วัตถุ แต่คราวนี้เราจะให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่สองช่วงนะครับ มีช่วงที่ความเร็วคงตัว แล้วอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ความเร่งคงตัวต่อเนื่องกัน ก็คือแบ่งออกเป็นสองช่วง จุดสำคัญก็คือความเร็วปลายของช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นความเร็วต้นของช่วงต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับในข้อนี้เนี่ยผมก็อยากให้คุณเห็นมุมมองแบบม.ปลายบ้างนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนจากการใช้ปริมาณที่เป็นตำแหน่ง x กับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะ เราจะรวมกันเป็น x ลบ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นการกระจัด s ไปเลยนะครับ ลองดูนะว่าคุณก็จะได้เห็น จริงๆแล้วมันเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้มุมมองไหนแค่นั้นเองแทนที่จะมองเป็นตำแหน่งก็มองเป็นการกระจัดนะครับ โอเค โจทย์บอกว่าจงคำนวณระยะทาง เน้นนะครับ ระยะทาง ที่ใช้หยุดที่ใช้หยุดรถยนต์นะครับ ที่มีความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวนี้เมื่อกี้ข้อที่ผ่านมาเราเคยทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีก็คือคูณด้วย ห้าส่วนสิบแปด นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที อันนี้เขียนเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับกำหนดให้ผู้ขับขี่ใช้เวลาตัดสินใจ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีก่อนห้ามล้อครับ ก็คือก่อนที่จะหยุดรถเนี่ยตัดสินใจ หนึ่งจุดศูนย์ วิ ก็คือยังไม่ได้เหยียบเบรก พอครบ หนึ่งจุดศูนย์ วิหยุด ครบ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกด้วยความหน่วงคงตัว ลบ สิบห้า เมตรต่อวินาที ยกกำลังสอง อ่ะ ดูกันเลยนะครับ ผมวาดภาพให้ดูนะ เราใส่แกนเอาไว้ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะ เป็นแกน x จุดกำเนิดเป็นไงก็ไม่รู้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นก็สมมุติว่าเราพิจารณาวัตถุตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ ปรากฏว่าพอเขาอยากจะ ห้ามล้อก็คือเหยียบเบรกนะครับ เขาต้องใช้เวลา หนึ่งจุดศูนย์ วิ นั่นหมายความว่าตอนแรกเนี่ยรถมันวิ่งอยู่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมให้เป็น ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีเลยแล้วกัน ปรากฏว่าถึงตรงเนี้ยเขาตัดสินใจที่จะเหยียบเบรกนะ แต่แต่ต้องใช้เวลาตัดสินใจเนี่ยหนึ่งวิ แสดงว่าในช่วงหนึ่งวิเนี่ยที่อยู่ในช่วงการตัดสินใจยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะวิ่งด้วยความเร็วคงตัว ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีตัวเนี้ยคงตัวมานะครับ แบบนี้มันก็จะคงตัวมาจนถึงตรงนี้ ซึ่งเพราะในช่วงที่ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาตัดสินใจนะครับก็จะใช้เวลาเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีนะเป็นช่วงที่ตัดสินใจนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวจากนั้นพอตัดสินใจครบหนึ่งวิ หนึ่งวินาทีปุ๊บก็เริ่มเหยียบตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่เริ่ม เริ่มเหยียบ เริ่มเหยียบเริ่มเหยียบเบรกแล้วกันเอาเขียนง่ายๆ พอเริ่มเหยียบเบรกปุ๊บจะเห็นว่าตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นจุดปลายของช่วงแรกที่มีความเร็วคงตัวเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะมีความเร็วเท่ากับเท่านี้นะครับก็คือมีเป็นความเร็วต้นของช่วงนี้นะครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยแหละ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีเพราะว่าตอนนี้มันความเร็ว ยี่สิบห้า เมตร per sec คงตัวมาตลอดพอเริ่มเหยียบตรงจุดต้นตรงนี้ก็จะมีเริ่มต้นด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า เมตรนะครับพอเหยียบปุ๊บนะมันก็จะช้าลงช้าลงก็คือมีความเร่งซึ่งเราเรียกว่าความหน่วงก็ได้ก็จะเป็นความเร่งที่มีทิศตรงกันข้ามกับความเร็วในตอนต้นของช่วงนี้ความเร่งก็ต้องมีทิศชี้ไปทางนี้เห็นไหมครับอันนี้คือความหน่วงก็คือความเร่งก็จะเท่ากับลบ สิบห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในที่นี้นะครับทิศบวกของเราก็คือทิศไปทางขวานะคือทิศตามแกนบวก x เนี่ยแหละแล้วก็ มันก็จะ เคลื่อนที่แล้วช้าลงเรื่อยๆเนื่องจากมีความเร่งที่ตรงกันข้ามกับความเร็วมันก็จะช้าลงเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับ จนในที่สุดมาถึงถึงจุดนี้มันก็หยุดหยุดก็หมายความว่าความเร็วปลายของช่วงนี้นะครับ เท่ากับศูนย์ เห็นไหมครับ สิ่งที่โจทย์อยากจะรู้ก็คือโจทย์อยากจะรู้ระยะทางตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงตรงเนี้ยว่าเป็นเท่าไหร่เราจะพบว่าการเคลื่อนที่เนี่ยต้องถูกแบ่งออกเป็นสองช่วงครับเพราะว่าถ้าคุณมองจากตรงนี้ตรงนี้เลยเนี่ยคุณจะไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการเคลื่อนที่ประเภทไหนเพราะว่าตอนแรกมันยี่สิบห้าเมตรคงตัวแล้วค่อยมีความเร่งนะครับงั้นถ้าคุณมองทั้งหมดคุณแบ่งประเภทไม่ได้นะเพราะมันผสมกันอยู่คุณต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือคุณแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงนี้ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับอีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่จุดปลายของช่วงความเร็วคงตัวเนี่ยไปจนทั้งหยุดนิ่ง ตรงนี้เป็นช่วงที่มีความเร่งคงตัวเพราะเพราะฉะนั้นพอเราแบ่งออกเป็นสองช่วงแบบนี้เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้นะครับโดยช่วงนี้ก็กำหนดให้เราพิจารณาเป็นการกระจัดแล้วกัน ก็จะเป็นลูกศรชี้จากจุดต้นไปหาจุดปลาย นะครับอันนี้ก็คือการกระจัด S นะแล้วเป็นช่วงแรกให้เป็น เอส หนึ่ง นี้ก็ได้ จากนั้นช่วงที่สองก็ทำนองเดียวกันครับคุณลากลูกศรจากจุดต้นไปหาจุดปลายนะครับนี่ก็คือการกระจัด S นะครับในช่วงที่สอง เห็นไหมครับแบบนี้ ซึ่งการกระจัดในแต่ละช่วงเนี่ยสามารถหาได้นะถ้าคุณใช้แบบมหาวิทยาลัยก็คือคุณเอาตำแหน่งที่จุดปลายลบตำแหน่งที่จุดต้นได้ เอส หนึ่ง คุณเอาตำแหน่งที่จุดปลายลบตำแหน่งที่จุดต้นได้ เอส สอง นะครับแต่ในที่นี้เรามองเป็น เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เพราะอะไรครับเพราะว่าโจทย์ต้องการระยะทางนะครับระยะทางตรงนี้หาได้ยังไงก็บอกว่าถ้าคุณดูตามภาพนะครับว่ารถยนต์เนี่ยเคลื่อน รถยนต์ในเคลื่อนที่แนวตรงไม่มีการกลับทิศเพราะฉะนั้นการกระจัดมีขนาดเท่าไหร่ก็จะยาวเท่ากับระยะทางซึ่งเป็นความยาวรวมตามเส้นทางการเคลื่อนที่นั่นหมายความว่าระยะทางสามารถหาได้จากขนาดของการกระจัดหรือก็คือหาได้จากตัว เอส หนึ่ง ไม่มีลูกศร เอาเฉพาะขนาดนะครับทำนองเดียวกันจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับเคลื่อนที่แนวตรงไม่มีการกลับทิศระยะทางก็คือความยาวรวมตามเส้นทางการเคลื่อนที่ก็จะเท่ากับขนาดของการกระจัดพอดีเลยเพราะฉะนั้นก็คือต้องการรู้ เอส สอง ไม่ต้องมีลูกศรข้างบนครับเอาเฉพาะขนาด พอคุณหา เอส หนึ่ง S พอคุณหาตัว เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ตัวนี้ได้คุณเอามาบวกกันก็ได้ระยะทางรวมตามนี้นะครับโอเค งั้นเราก็เริ่มต้นทำการหากันเลยเริ่มต้นจากช่วงแรกกันนะครับช่วงที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งช่วงที่หนึ่งเนี่ยความเร็วคงตัวยี่สิบห้าเมตร per sec เราก็ใช้ความสัมพันธ์ง่ายๆครับก็คือความเร็ว เท่ากับการกระจัด หารด้วยเวลาครับ เพราะงั้นพอคุณต้องการรู้การกระจัดนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือการกระจัด เอส หนึ่ง ก็เท่ากับความเร็ว คูณกับเวลา เขียนเลยนะความเร็วก็คือยี่สิบห้าเมตร per sec ถ้าคุณจะใส่ให้ ชัดเจนนะครับก็คือมีขนาดยี่สิบห้าเมตร per sec ในทิศไปทางขวามือก็คือทิศบวกก็คืออย่างนี้ บวกยี่สิบห้าเมตร per sec คูณกับเวลานะครับก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ วินาทีก็จะได้มายี่สิบห้าคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับ เมตรหารด้วยวินาทีแล้วก็คูณด้วยวินาทีวินาทีกับวินาทีก็ตัดกันนะครับตัวนี้หารตัวนี้อยู่ข้างบนก็จะเหลือเห็นว่าเหลือหน่วยเมตรอย่างเดียว แล้วก็ทิศบวกอย่างนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยการกระจัดมีขนาดเท่าไหร่ก็บอกว่าขนาดยี่สิบห้าเมตรนะครับทิศบวกก็ตามรูปเลยนะทิศบวกทิศไปทางขวาเพราะฉะนั้นขนาดก็คือยี่สิบห้าเมตรขนาดตัวนี้คืออะไรก็คือระยะทาง ระยะทางในช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นผมเอามาใส่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับนี่ก็คือยี่สิบห้าเมตรแค่นี้เอง อันนี้ม.ปลายเราเคยทำมาเยอะแล้วนะเพราะงั้นบางทีผมก็ ทำเร็วๆไม่ต้องพูดเยอะนะครับโอเคอันต่อไปครับ ช่วงที่สองช่วงที่สองสิ่งที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราวัตถุเนี่ยเป็นวัตถุก้อนเดียวแล้วเคลื่อนที่แบ่งเป็นหลายช่วงเนี่ยจุดสำคัญก็คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยความเร็วปลายเป็นเท่าไหร่มันจะเป็นความเร็วต้นของช่วงถัดไปตรงตรงเนี้ยถ้าคุณมองจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับความเร็วปลายก็คือยี่สิบห้าเมตร per sec มันจะเป็นจุดเดียวกับจุดต้นของช่วงนี้เพราะงั้นความเร็วต้นของช่วงนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้าเมตร per sec เท่ากับความเร็วปลายของช่วงก่อนหน้านี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับช่วงที่สองนี้คุณก็ต้องเขียนข้อมูลออกมาว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างโดยเป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งคงตัวนะครับเริ่มต้นเลยช่วงที่สองเราก็จะมีความเร็วต้นนะครับ วี ศูนย์ ซึ่งเท่ากับยี่สิบห้าเมตร per sec เป็นความเร็วปลายของช่วงก่อนหน้านี้อยู่ในทิศบวกนะครับแล้วก็มีความเร็วที่จุดปลายของช่วงนี้ v เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มีความเร่ง เป็นความหน่วงนะครับ ก็คือทิศลบทิศตรงกันข้าม กับการเคลื่อนที่ของรถยนต์นะครับ จากนั้นสิ่งที่ต้องการหาคืออะไร ต้องการหา เอส สอง นะครับ ซึ่ง เอส สอง จริงๆก็คือ x ลบ เอ็กซ์ ศูนย์ อย่าลืมนะ แบบนี้นะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูเลยครับ ว่าสมการไหนที่รู้ตัวนี้ รู้ตัวนี้ รู้ตัวนี้ แล้วต้องการหา เอส สอง หรือ x ลบ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสมการที่ว่านี้ก็คือสมการ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย สอง เอ เอส อ่ะเขียนแบบนี้มั่งสลับไปสลับมานะครับ เราจะได้เคยชินนะครับ จากนั้นผมต้องการรู้ตัวเนี้ยก็คือ เอส สอง นะครับ ก็เอาตัวนี้ย้ายไปลบนะครับ เอาก้อนนี้ สอง เอ ย้ายไปหาร ขอเขียนสลับข้างกันนะ อันนี้ก็คือ x ลบ x ศูนย์ คืออะไรครับ ก็คือ เอส สอง นะ เพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับอันนี้ย้ายไป อ่านี่ตกกำลังสองนะครับ ย้ายไปนะครับ ก็จะเป็น v กำลังสองลบ v ศูนย์กำลังสองหารด้วย สอง เอ นะครับ แค่นี้เอง จากนั้นก็แทนค่าขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น v ก็คือศูนย์กำลังสองลบมีอยู่แล้วนะ v ศูนย์คือ ยี่สิบห้า กำลังสองหารด้วย สอง เอ a เนี่ยต้องระมัดระวังนะ ลบสิบห้า คำนวณเลขตรงนี้เลยครับ ได้ เอส สอง ออกมาเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เมตร จริงๆก็มีเครื่องหมายบวกนะ ก็จะแปลความหมายได้ว่าการกระจัด เอส สอง นะครับ มีขนาด ยี่สิบเอ็ด เมตร ในทิศบวกก็ตามรูปเลย ทิศบวกชี้ไปทางขวามือเห็นไหมครับ มีขนาด ยี่สิบเอ็ด เมตร เพราะงั้น เอส สอง ตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เมตร นะเราก็ได้ เอส หนึ่ง เอส สอง เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็หาความยาวรวมทั้งหมดก็คือระยะทางที่โจทย์ต้องการได้แล้วครับ ก็มาตรงนี้ เขียนให้ชัดๆแล้วกันนะ ระยะทางรวมทั้งหมดก็คือเท่ากับการเอาขนาด เอส หนึ่ง รวมกับขนาด เอส สอง เอส หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบห้า เมตร เอส สอง ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมตร รวมกันแล้วได้เท่ากับ สี่สิบหก เมตรครับ และนี่ก็คือคำตอบ นะ ก็คือระยะทางทั้งหมดที่ ใช้ในการห้ามล้อหรือใช้ในการเบรกรถยนต์คันนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบหก เมตร ก็สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าลืมว่าสำหรับกรณีนี้นะ วัตถุที่เคลื่อนที่นะครับ แบ่งออกได้เป็นกี่ช่วงก็แล้วแต่นะครับ จุดสำคัญก็คือตรงนี้ครับ รอยต่อระหว่างช่วง ความเร็วปลายของช่วงก่อนหน้านั้น จะเป็นความเร็วต้นของช่วงถัดไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องบอกตัวเองได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวอย่างนี้แหละครับ เป็นวัตถุ ที่เราแบ่งการเคลื่อนที่ออกเป็นสองช่วงนะครับ